เอาละครับ ผมก็กราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อของเกม Vindictus อีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปสนานเลยนะครับ พอดีคอมพังครับ <laughs> โน้ตบุ๊กพังเลยหายไปเกือบ2 เดือนเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเกมผ่านตัวของ Steam นะครับ เพราะว่าจากการที่ไปทดลองมาประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ย ก็เห็นว่ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ ข้อดีต่อตัวผู้เล่นอย่างเรานะครับ มากกว่าตัว Nexon นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เริ่มเลยครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็มีแค่ตัวของ Tunnel Bear นะครับ กับตัว Steam แค่นั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้โหลดเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ส่วนวิธีติดตั้งเนี่ย เดี๋ยวไป ดูที่คลิปสอนลง Vindictus เอาเองนะครับ พอดีว่าผมขี้เกียจทำซ้ำนะครับขี้เกียจลบลงใหม่มัน ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกก็ยังไม่ต้องเปิดมุดนะครับ เปิดเข้ามาแค่ตัว Steam ก่อนนะครับ แล้วกด create new account ไปเลยครับ คุณสามารถใช้ ผมบอกก่อนว่าถ้าอีเมลเนี่ย เป็นอีเมลที่ผูกกับรหัสเดิมเอาไว้เนี่ยของเซิร์ฟ NA นะครับ จะสามารถใช้รหัสเดิมในการ สร้าง Account ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Account ไก่ที่เคยสมัครในไอ้นี่ดู Nexon Launcher ดูนะครับ เฮ้ย ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าห้ามเปิดมุดก่อนสมัคร Steam นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ให้สมัครนะครับ ซึ่ง เดี๋ยว Verify ก่อน ซึ่งตรงประเทศที่จะให้สมัครเนี่ย ถ้าเป็นในตัวของ Nexon Launcher เนี่ย ผมสอนไว้ว่าให้ใช้ United States ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเคยสมัครให้เพื่อนอยู่ ID หนึ่งนะครับ แล้วก็ประเทศเนี่ยผมใช้ประเทศไทยนะครับ แล้วมันก็เข้า Vindictus ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า มันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ น่าจะเป็น United States หรือว่าไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครแบบไทยดูนะ โอเค กด agree ไปเลย ถึงตรงนี้ให้ไปยืนยันอีเมลใน Gmail นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ Steam Account Name ก็คือ username ด้านบนนะครับ โอเค New account create successfully please close the window หรือ click continue continue จากนี้ก็ เปิดมุดนะครับ พอสมัคร Steam เสร็จก็เปิดมุด เหมือนเดิมนะครับ เปิดไป United States เหมือนเดิม <coughs> ครับ ล็อกอินเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค พอเข้ามาใน Steam เสร็จนะครับ เปิดมุดทิ้งไว้นะครับ อย่าเพิ่งปิดนะ ก็จะเห็นว่าใน Steam เนี่ยไม่มีเกม Vindictus อยู่นะครับ พอไปหาใน Store เนี่ยก็จะไม่มีนะครับ พิมพ์ลงไป Vindictus ก็จะไม่มีนะครับ วิธีรับ Vindictus เข้ามาใน Steam ก็กาทิ้งก่อนนะครับ ก่อนอื่น ถ้าจะให้ชัวร์ก็ออกจากระบบไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ของเกม Vindictus ใน Steam นะครับ นี่ข้อควรระวังนะครับ ตอนที่อยู่ในลิงก์นี้นะ อย่างแรกเลยคือห้ามล็อกอินนะครับ เพราะถ้าล็อกอินเนี่ยมันจะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือต้องเปิดมุดทิ้งไว้นะครับ ถ้าไม่เปิดมุดทิ้งไว้ก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันครับ โอเคนะครับผม ใครที่เข้ามาลิงก์นี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำต่อจากผมได้เลยนะครับ เราจะไม่สามารถไปรับใน Steam ได้โดยตรงนะครับ เราต้องกดตรงนี้ครับ เล่นเกมตรงนี้ในลิงก์นี้ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ใช้ Steam ที่ติดตั้งอยู่แล้ว แล้วก็มันจะฟ้องว่าให้ไป ที่ไดร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะเก็บไว้ใน DE ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็กด next agree แล้วก็รอดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วอันนี้ก็เข้าไปเช็คใน Steam ครับ นี่ก็จะขึ้น downloading 1 อันนะครับ ก็คือตัว Vindictus นั่นแหละ โอเค ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ รอครับ ระหว่างรอจะปิดมุดไปเลยก็ได้นะครับ นี่ปิดโชว์เลย
1 hour later.
โอเคนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เอาก็กลับไปที่ Library นะครับ เราจะเห็นว่ามันยังเข้าเล่นไม่ได้นะครับ เพราะเราปิดมุดไปนะครับ แล้วก็กลับไปเปิดมุดอีกนะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าการเข้าแบบ Steam เนี่ย ข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรนะครับ ข้อดีเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เท่าที่ผมเจอมานะ ก็คือถ้าเราไม่ได้เปิดมุดแล้วเราเผลอเข้ามาในตัว Steam ก่อนเนี่ย พอเราออก Steam ไปเนี่ย Steam มันจะไม่ฟ้องให้เราเปลี่ยนรหัสเหมือนของตัว Nexon Launcher นะครับ ถ้าเป็น Nexon Launcher เนี่ย ทุกครั้งที่เราเผลอกดเข้าไปแล้วไม่ได้เปิดมุดเนี่ย มันจะฟ้องให้เรารีรหัสผ่านนะครับ แต่ Steam ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ข้อที่2 เราสามารถ กด Keep ID นี้ไว้ในคอมได้นะครับ หมายถึงว่าเรา เปิดคอมมาปุ๊บเนี่ยเข้า Steam ปุ๊บก็ให้มันเข้า และ ID นี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องล็อกอินทุกครั้งเหมือนของ Nexon Launcher นะครับ อันนั้นคือต้องล็อกอินทุกครั้งนะครับ โอเค ถ้าที่ผมเห็นก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ข้อดีที่ดีกว่า Nexon Launcher ส่วนข้อเสียนะครับ ID ของ Nexon Launcher กับ ID Steam เนี่ย Password ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะ แนะนำให้จำ Password ของทั้ง2 ID ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเติมเงินเนี่ย หรือว่าทำธุรกรรมต่างๆของตัวเกมเนี่ย เราก็ต้องทำผ่านตัวรหัสของ Nexon นะครับ ทำผ่านตัว Steam ไม่ได้นะครับ มันจะ Error ผมเคยทำแล้วนะครับ โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิด mod นะครับ นี่กดไปเลย แล้วก็ไปที่หน้า Store แล้วก็ กลับมาครับ อ้าว ฮัลโหล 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 ได้ละ เมื่อกี้เผลอกด play ไปแล้วนะครับ โอเค พอถึงตรงนี้นะครับ เอ้ย ทุก ID จะเจอหน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือให้เราล็อกอินผ่านตัว Nexon ก่อนนะครับ ซึ่งผมล็อกอิน ID ถ้าจำไม่ผิดน่าจะล็อกอินผ่าน Google Play นะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่าน Google ไปก่อน โอเค พอกดล็อกอินเสร็จมันจะสั่งให้กลับไปที่ Launcher นะครับ กาทิ้งเลย ก็กดเลือกเลยครับ NA Server หรือ EU ก็ได้นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนนะครับ 32 บิตหรือ 64 ก็ได้ ผมกด Play ไปเลย โอเค ปิด mod ครับ step เดิม แล้วก็เอาตัวทิ้ง กด Start Game อ้อ เออ ใช่จริงด้วย งั้นก็ โอเคครับผม สิ่งสุดท้ายที่ผมจะบอกเนี่ย ก็คือไอคอนเกม Vindictus นะครับ ไอคอนตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้แค่วันแรกที่ลงนะครับ ฉะนั้น แนะนำให้ลบทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าวันที่2ที่3เนี่ย มันจะไม่จำเป็นแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม